รอลงครับผม ลงก็เสร็จ ลงก็ปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยชึบ โอ้โหครึ่งหลอด นี่ครับ ชึบแดดไปครับ โอ้โห ดูดิ มันแรงอะไรขนาดนี้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเพื่อไปดู Ultimate Bulgasari ว้า พอบุก้าน้อยของเราว่าหุ่นจากเกาหลีครับผม ซึ่งมี <laughs> ไอตัวหุ่นไม่เท่าไหร่ ปืนครับผม Ultimate Shocktrain <laughs> มันจะต้องตบมือหรือเปล่า หรือว่าต้องกดเสียงนี้ คือ Ultimate Shocktrain ครับผม damage 130,000 Bulgasari ใช้ 3 กระบอก 390,000 บ้าไปแล้ว และถ้าเกิดเพื่อนๆครับผม มือใหม่อาจจะไม่รู้จักเจ้า Shock Train Shock Train ครับผมเป็นปืน ที่ยิงไปแล้วชิ่งได้จุดๆๆศัตรูหลบอยู่ข้างหลัง แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งยืนอยู่กลางแจ้ง ยิงโดนเพื่อนคนนั้น มันก็เด้งมาโดนเรา แล้วพอโดนเรามันก็จะเด้งไปที่เพื่อนตัวข้างๆด้วย โอ้โหบ้าบอ แล้วคือแต่ก่อนครับผม มันมี Spectre Shocktrain ครับ โดดทีนึงนี่ต้องได้ kill อ่ะ เพราะว่ามันเป็นการยิง damage ทั้งหมดภายใน 1 ครั้งเลยครับผมไม่เหมือนเจ้าไอออนใช่ไหมที่กดค้างแบบชิบอ่ะ damage มันค่อยๆทยอยไปนิดนึง แต่อันเนี้ยกดปุ๊บยิงปั๊บตายบินพิว จบเลย และ Ultimate Shocktrain damage 130,000ครับผม ว้าว และในครั้งนี้ครับผมก็จะเล่นเจ้า Bulgasari Shocktrain นะครับผมโดยมีตัวประกอบ <laughs> ตัวประกอบนะ เป็น Ultimate Pulsar ครับผมเป็น Punisher T แล้วก็นี่ครับผมปืนใหม่ครับ เป็นปืนฮิวเลือดครับ และตบท้ายด้วย Ultimate Corona แต่ว่าพระเอกหลักๆของเราเนี่ยเป็น Shocktrain Bulgasari นะครับผมไปกันดูดีกว่าว่าเจ้า Bulgasari Shocktrain เนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นเวอร์สักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ Ultimate Bulgasari ครับผมใช้ Shock Train ชึบชึบชึบสีแดดสีแดด โอเค ลงมายังฮะ อิมุกิอิมุกิ ป้าบ วู้ โอ้แรงแรงแรงแดดไปครับ นี่เพื่อนเพื่อนชิงเพื่อนโดนมาโดนนี่ไงเห็นไหมมันชิงมันชิงไง นี่แหละอันตรายของ Shock Train ครับผมมันชิงดึงๆเลย อ๋อแล้วน่าจะระยะ500 เมตรเท่าเดิมว่ะ ไม่น่าขยายระยะขึ้นมา โอเค โอเคครับเสาเปลี่ยนละ อุ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไรอะ ชืบ เฮ้ยอ๋อลิงก์ครับ มันมีไอ้นี่อยู่ Force Field ครับ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยแรงกันจริงๆเว้ยเฮ้ยทำไมเรามันไม่แรงเหมือนเขาเนี่ย นั่นนี่แล้วมันก็ชาร์จ force field ไง หลบก่อนหลบก่อนเอาโล่บังไว้เอาโล่บังไว้ ไอตัวอีก อยู่ใกล้ๆไม่ล็อกเว้ย เสร็จไปครับเสร็จไปครับโหนั่นลั่นลั่น จะรอชาร์จอีกโหชีวิต <laughs> ตัวนี้ครับ ชึบยัดไปครับ โอ้โหดูดิมันแรงอะไรขนาดนี้ เอาโล่บังไว้เอาโล่บังไว้ ตัวนี้ครับ Rampage เลย แรงป่ะแรงป่ะแรงเวอร์ป่ะ ติดร้านแล้วครับผมนี่เนี่ยวิธีการเล่น Bulgasari นะ สุดยอดอ่ะนี่ครับผม เสร็จไป <laughs> โหดโหดจริงๆเลยนี่ครับแดดเข้ามาเข้าระยะครับ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนแล้วโล่มัน300,000น่ะ ว้าวสุดยอด โหดโหดเพราะว่า test แรกนี้มันอาจจะดูแบบเวอร์ไปเอาจริง <laughs> นี่ครับผมเฮ้ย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 เดกอนครับ ชึบอ้าวติดร้านอยู่เหรอ โอ้ รอดรอดรอด เอา โว้โว้แอบก่อนครับ โอ้ยโอ้ย ว้าว เดี๋ยวนะตัวไหนดีนี่นี่นี่ครับชึบ ชึบ เซฟ <laughs> โล่มีอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว โดนขวายิงขวาก็เสร็จดิ เฮ้ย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 ตัวนี้ครับ เฮ้ยหลบได้หลบก่อน ยิงไม่โดนว่ะโอเคลงแล้ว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 ชึบ เอ้ามัน phase shift พอดีเลย ตัวนี้ครับ ว้าว เสร็จเขาเหมือนกัน เฮ้ยมันว่ะ <laughs> ปืนมันแรงอ่ะมันแรงเวอร์ไปจริงๆเอาจริงเล่นเองผมว่ามันดูเวอร์ไปนั่นไงเห็นไหมอย่างเงี้ย เวอร์ป่ะ เอาเป็นหน้าปืนแม่เหล็กไอ้ปืนหิวเลือดครับผมชอบติดปืนแม่เหล็กอยู่นะ ชึบ ชึบ นี่โอ้โหมันเร็วแต่ว่ามันก็ไม่ทันมันไอเฟลป่ะ โอเคครับ นะต้องหา แต่ว่าชาร์จเร็วมากนะผมว่าการชาร์จแดดของเจ้า Bulgasari นี่ผมว่ามันก็ดูโอเคแหละเอาจริงมันไม่ได้ดูเวอร์มากครับผม350 350เร็วกว่าจะเข้าระยะตาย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  โอ้ยโอ้ย กว่าจะเดินถึงอ้าวติดอีกติดอีเนิร์นอย่างเงี้ยอีกโอ้โหชีวิต ฮึบ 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 <laughs> แล้วมันก็หนีไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็บินได้แล้วเนี่ยนั่นไงเสร็จเลย โอ้ my gosh มาหมดยังหมดแล้วโอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เบสเวียครับ อาจารย์ไม่ได้แอมหรอกครับ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนะจะโดนไททันเลย อะโถ เอาเป็นมาปืนกลครับผมปืนกลยิงไททันดีเนี่ยพวก ultimate ไอ้เนี่ยนะยิงไททันดีเลย แต่ว่าไม่ได้เอาเจาะโล่มานี่ดี มีใครระเบิดโล่ได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอไม่มีเลย โอ้ย เวอร์ <laughs> แรงเวอร์ ตัดไปครับ โอ้โหจบเลยอะไรกันเนี่ยแต่มันก็แรงจริงๆนะ Shock Train เนี่ยผมว่ามันเวอร์ไป damage หายไปสักครึ่งนึงได้เลยเนี่ย โอ้โห โอเคโอเค ว้าว Bulgasari Shock Train ครับ จะรอดไหมครับ <laughs> โอ้ตาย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  มา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดันนะอย่าดันนะ น่าเยี่ยมยอดอยู่กันตั้งเยอะนะ นี่ครับ เฮ้ยชึบ ไม่ถึงว่ะโอเคเราเอาโล่กันไว้ก่อนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหมือนมีไอตัวเชลโลมาครับ ว้าว เรารอครับรอรอรอชึบ เสร็จเลยเนี่ยต้องรอจังหวะแล้วมีไอ้ Unstable Conduit ไง ยิงเจาะโล่ยาวๆอ่ะ โอ้โห ไอ้ฝั่งนู้นก็ระแวงเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แค่เราหรอก ว้าว โอเคครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยมาหาเพื่อนเราเหรออะไรช็อตช็อตอะไรออกเพื่อนเราไปช็อตเขาแหม โหดแท้ ของแท้โอ้ว้าว เสร็จเลยอ่ะดูดิอีกตัวหนึ่งหายไปครึ่งหลอดอ่ะ เอาแพ้ครับ เสร็จเลยเวอร์ เวอร์มากมากเลย <laughs> ทำไมมันเวอร์ขนาดนี้ เสร็จดีครับเสร็จดีครับ <laughs> เฮ้ยมี force field นี่คือมันแบบสกันได้แป๊บหนึ่ง อันเนี้ย force field เฮ้ยมันกันไออาวุธประเภทนี้ดีนะ หรือเปล่าแต่ถ้าเกิด force field หมดก็เสร็จ ไปครับ ไม่เหลือจ้ะเอาจริงครับไม่เหลือครับ โอ้โห โหดร้ายนะครับปืนนี้นะ ไอ้มิโลโถ ไปครับชุบ ถ้าเกิดคนเคยเล่น Bulgasari จะรู้ไงว่าวิธีป้องกันอะไรมันอย่างเงี้ย จะเล่นยังไงใช่ไหม โอเคครับตัวนี้ครับ อยู่ข้างหลังนี่ว่ะตัวนี้ เสร็จติดลาดครับผม ว้าว เดี๋ยวกันนะตัวนี้ ชึบ ชึบ เศษดีเศษดีว้าวหลบก่อน <laughs> เฮ้ย ว้าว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  โอเคโอ้ยหมิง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  มาลองดูครับผมยิงไททันแล้วต้องรอชาร์จเต็มๆยิ่งชาร์จเต็มยิ่งแรงนะ ฟาบลวงโอ้ย <laughs> บ้าบอ แรงไป เอาจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้นะ โอ้โห สุดไปครับสุดไปครับ ตัวนู้นครับผม โอเคอันนี้อะไรไซเรนเหรอฮาปปี้เมื่อกี้ใช่ไหม ติดลัดครับ คือสองคนไหนคนหนึ่งนู่นนู่นหมิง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  ฟาบเสร็จพี่ เวอร์จังเลยครับ <laughs> โอ้ย นี่มิโลเห็นไหมมิโลต้องหันโล่อย่างเงี้ยเดินเอียงเดินเอียงเป็นปู ชาบเสร็จ เฮ้ยชลังก้าครับ โอเคมาลองวัดกับชลังก้าดูนะ ว่าเราชาร์จเต็มก่อนนะ ฟาบ ฟาบ <laughs> เดี๋ยวเสร็จโถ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 เพื่อนเราเอาไปกินให้งูครับ ว้าวหมดพอดีแม่ชีวิตอยู่ตั้ง45วิพอจะยิงหมด ต่อโล่เพิ่มเลย <laughs> เสร็จติดตัวเลย ว้าว ไหนอีกไหนนี่โอ้โหเต็มเลยว่ะเฮ้ยไอเฟลอันนี้ไอเฟลแล้ว รอชาร์จเต็มๆครับ รอลงครับผม ลงก็เสร็จลงก็ปุ๊บก็ยิงปั๊บเลยชึบ โอ้โหครึ่งหลอด บ้าบอ ก็อย่างว่าเนอะแบบ พอมันกระบอกก็130,000อ่ะ โหมันโหดไป กระบอกละ130,000นะ390,000บ้าไปแล้วยิงครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ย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 ยิงโดนปะไม่โดนติดตึกว่ะ อะไรครับอะไรพี่แพ้ครับผม ไม่บินด้วยนะครับ พอบินแล้วเป็นเป้าบินเลยนะชู่ชู่ชู่ดูดู <laughs> ใครๆก็ยิงว่ะเป็นเป้าบินไง เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะรอ ดอกสุดท้ายของเรา assist โอ้นึกว่าจะของเรา หมดเถอะ โอเค วู้ วู้ ว้าว yes จบไป เอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> มันแรงเกิน ไม่ได้นะมันไม่ได้จริงๆนะ มันบ้าบอมากๆเลยนะ โอ้ยโอเคครับผม4,900,000 9 คิว ว้าว assist เพียบ ลาบมาลงช้อนแล้วครับผมอะไรกันวะเนี่ย คือเฮ้ยไม่ได้จริงๆ damage 130,000ไม่ได้จริงๆ คือไอ้ปืน ultimate ผมว่ามันเหมือนว่ามันเจาะความต้านทานใช่ไหมแล้ว390,000อ่ะ หุ่นที่ไหนมันจะไป ต้านทานไหววะ เฮ้ยคือ damage มันหายไปสักครึ่งนึงยังได้เลยอ่ะเหลือสัก 80,000อ่ะนะ ถามกระบอกเลยก็โอ้โห24 240,000แล้วก็เยอะแล้วแล้วถ้าเกิดใช้กับพวก Spectre ครับผม4กระบอกหนักเลยคราวนี้แล้วยิ่ง Ultimate Spectre ใช้ Ultimate Shock Train ครับผมกระโดดขึ้นไปยิงแรงขึ้นอีก 50% น่ะ บ้าบอเฮ้ยแบบนี้ <laughs> ต้องหามาเล่นแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเกิดเข้าในเซิร์ฟจริงนะอัปเดตหน้านะครับผมเพื่อน แต่ผมส่วนตัวผมอ่ะผมว่ามันเวอร์ไปมากๆไม่สนุกเลยนะโอเคครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเจ้า Ultimate Shock Train ที่ damage 130,000นะแต่ Bulgasari เนี่ยดูเป็นข้อด้อยไปเลยอ่ะ <laughs> สีแดง โอเคครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Bulgasari Shock Train กับตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล